นี่นะคะ โอ้รากมาเต็มเลยค่ะ ลองดูนะคะ รากจะพันกันอยู่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือเง่าของเขาค่ะ เง่ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาปักชำต้นลิ้นมังกรใบเงินค่ะ ใช้กรรไกรหรือมีดที่มีคมตัดใบออกมาแบบนี้ได้เลย พืชตระกูลลิ้นมังกรสามารถปักชำง่ายๆ โดยการชำใบค่ะ การตัดนะคะ เราก็จะแบ่งเป็น2ชิ้นอีกค่ะ จริงๆแบ่งได้หลายชิ้นนะคะ 3ชิ้นก็ได้ 2ชิ้นก็ได้ จะเป็นชิ้นที่เล็กและสั้นกว่านี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือใครจะสะดวกชำทั้งก้านยาวๆก็ไม่ว่ากันนะคะ จากนั้นใช้กรรไกรบากส่วนท่อนล่างให้เป็นปากฉลาม อย่างที่เห็นในคลิปกันเลยค่ะ เวลาที่รากและหน่องอกออกมาจะได้มีพื้นที่ค่ะ สำหรับลิ้นมังกรจัดเป็นไม้ฟอกอากาศอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ ซึ่งก็มีให้เราเลือก สะสมสายพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ลิ้นมังกรใบเงินนะคะ ก็เป็นลิ้นมังกรอีกหนึ่งสายพันธุ์ ส่วนใบเขาเนี่ยจะมีสีขาวๆแซมกับสีเขียวๆนะคะ ออกเป็นเทาๆเงินๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ ใครที่อยากจะขยายทำจำนวนให้ได้เยอะๆ ก็สามารถนำวิธีของนกไปใช้ได้เลยค่ะ ขนาดความยาวที่เราตัดนะคะ ก็โดยประมาณเลยค่ะ 1ใบเนี่ยก็จะได้ประมาณ3ชิ้นนะคะ จริงๆเพื่อนๆไม่ตัดก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ตัดเราก็จะได้ใบที่ใหญ่ไปเลยนะคะ ส่วนต้นที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะเป็นต้นเล็กๆแซมไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมดินค่ะ วันนี้ไม่ได้ใช้ดินค่ะ แต่ว่าจะใช้ทรายล้วนๆในการชำให้รากของเขางอกออกมาเสียก่อนนะคะ ใช้เป็นทรายหยาบนะคะ ที่บ้านนกมีทรายหยาบก็ใช้ทรายหยาบได้นะคะ ใครที่มีทรายละเอียดก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เป็นทรายที่เอาไว้ก่อสร้างนะคะ ข้อดีของการใช้ทรายในการชำช่วยลดโอกาสการเน่าได้ดีกว่านะคะ ช่วงแรกๆเนี่ย ถ้าเราใช้ดินปลูกใบอาจจะเน่าในบางต้นนะคะ ในบางใบที่เราชำลงไปค่ะ จากนั้นเราก็ปักส่วนที่เราตัดเป็นปากฉลาม ลงไปให้จมลงไปภายใต้ทรายที่เราเตรียมไว้ค่ะ แบบนี้ได้เลยนะคะ ถาดหนึ่งที่ใช้เนี่ยสามารถชำล่อรากได้หลายต้นเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ใบที่โตเลยนะคะ ในต้นใหม่เนี่ยก็สามารถใช้เป็นใบเดียวยาวๆได้นะคะ แต่ว่าการปัก จะประคองไว้ยากนิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็จะตั้งวางไว้ในที่แดดรำไรค่ะ 2-3 วันก็รดน้ำให้ทรายชุ่มๆแบบที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ข้างล่างเนี่ยนกจะมีถาดรองน้ำนะคะ ใช้เวลาประมาณสักครึ่งเดือน รากก็จะเริ่มงอกค่ะ แต่ว่าถ้าจะรอให้ รากแข็งแรงนะคะ ก็รอสักประมาณ 2 เดือนนะคะ บางต้นเนี่ยก็จะบางใบเนี่ยก็จะมีหน่อออกมาแล้วค่ะ และ จริงๆแล้วเราสามารถตั้งวางไว้ในร่มได้ แต่ถ้าเราจะให้รากมาไวแล้วก็แข็งแรงไวจะต้องตั้งวางไว้ในที่ที่แดดรำไรค่ะ 3 เดือนหลังจากการปักชำค่ะ เรามาดูว่ารากของเขาเนี่ยมาหรือยังนะคะ เดี๋ยวนกจะถอนให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ รากมาเยอะแล้วค่ะ รากเนี่ยน่าจะพันกันไปหมดแทบทุกใบแล้วนะคะ เงาก็เริ่มมาแล้วค่ะ ตอนนี้คือรากเยอะมากๆค่ะ เดี๋ยวนกต้องหาภาชนะใส่ก่อนนะคะ รากมาเยอะค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่โตแล้วค่ะ เพราะว่าทรายเนี่ยไม่มีสารอาหารนะคะ เราใช้เพียงแค่การร่อนรากเฉยๆนะคะ เราต้องย้ายเขาไปเลี้ยงในดินค่ะ นกดึงดูแล้วนะคะ จะต้องดึงไปหมดทุกๆใบพร้อมกันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ โอ้รากมาเต็มเลยค่ะ ลองดูนะคะ รากจะพันกันอยู่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือเง่าของเขาค่ะ เง่ามาแล้วนะคะ แยกได้เป็นต้นๆเลยนะคะ แต่ละใบ รากเป็นสีแดงซะด้วยค่ะ สำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ เงามากันหมดแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเคาะทรายออกแล้วก็ไปปลูกในดินปลูก ทั่วไปธรรมดาเลยค่ะ ส่วนที่จะเจริญไปเป็นต้นใหม่จะเป็นส่วนนี้นะคะ ส่วนใบเก่าเนี่ยเราสามารถตัดออกเลยก็ได้ หรือจะไม่ตัดปล่อยแบบนี้ก็ได้ ต้นนี้นะคะ เขาจะเติบโตมาแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้ที่เป็นใบเดิมนะคะ เราสามารถตัดออกได้หรือจะปล่อยไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เหมือนกันค่ะ นี่คือเป็นต้นใหม่ของเขานะคะ อันนี้ค่ะเห็นไหมคะ ส่วนที่ยังไม่เกิดแบบนี้ เดี๋ยวก็จะมีมาค่ะ เนี่ยเพื่อนๆสามารถปลูกลงดินได้เลยนะคะ ข้อดีของการชำด้วยทรายค่ะ จะลดโอกาสการเน่าได้ดีกว่า เพราะว่าทรายเนี่ยก็จะสะอาดกว่านะคะ มีแต่ทรายล้วนๆค่ะ เดี๋ยวนกก็จะลงปลูกทั้งอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยนะคะ กระถางด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว ดินปลูกจะไหลออกค่ะ แล้วก็ข้างล่างจะได้โปร่งด้วยนะคะ ถ้าข้างล่างโปร่งน้ำก็จะระบายออกได้ดีค่ะ ใช้ดินที่โปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็วาง ลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกลบทีหลังนะคะ กลบรากลงทีหลังค่ะ ตอนนี้ก็วางลงไปก่อนนะคะ นะคะ ก็จะใส่ดินแล้วก็กลบ ส่วนที่เป็นรากลงไปค่ะ หมุนให้ดู อาจจะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน ถ้าว่าเยอะค่ะ หลายใบนะคะ จริงๆเราก็ปลูกแยกได้ แต่นกอยากปลูกรวมให้เป็นกระถางเดียวกัน เยอะๆ เยอะๆนะคะ ก็อาจจะลำบากนิดนึง จับให้ตรงๆค่ะ เวลาต้นใหม่เกิดขึ้นมาเขาจะได้ตรงนะคะ ถ้าดินยังเปียกไม่พอนะคะ เราก็สามารถรดน้ำได้เลยค่ะ หลังจากนี้นะคะ เพื่อนๆจะนำหินสวยๆมาวางด้านบนก็ได้นะคะ ถ้าเราไปประดับไว้ข้างๆบ้านนะคะ ก็อาจจะต้องทำให้สวยๆนิดนึง นี้นะคะ เราจะตั้งวางไว้ในที่แดดรำไร ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ได้ หรือว่าจะให้ได้รับแสงแดดสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงช่วงเช้าก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าให้ได้รับแดดนิดนึง เขาก็จะโตเร็วค่ะ แต่ถ้าเราเอาไว้ในร่มเลยนะคะ ก็จะโตช้าค่ะ แต่พืชสายพันธุ์นี้สามารถเลี้ยงในร่มให้ได้รับแสงแดด แค่แสงก็พอก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่นกจะเร่งให้เขาโตเร็ว เพราะฉะนั้นก็อาจจะ พรางแสงไว้เป็นแดดรำไรก่อนนะคะ ส่วนนี้นะคะจะไม่โตแล้วค่ะ ส่วนที่โตเนี่ยจะเป็นเง่าเป็นหน่อแบบนี้นะคะ เขาจะเกิดขึ้นมาเป็นต้นใหม่ แบบนี้นะคะ เมื่อส่วนนี้โตขึ้นมาให้ดูสวยนิดนึง เดี๋ยวนกก็จะเริ่มตัด เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูค่ะ เพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube wichulada houseplant ค่ะ แล้วพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ